สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บสตรอเบอรี่กันจ้ะสุกแดดจ้ะสตรอเบอรี่สุกแดด <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูจ้ะ เก็บตรงนี้ก่อนนิดนึง นะ ยังไม่สุกเลยเนาะ ยังไม่สุกฉันก็ว่าเก็บไปดีกว่า เนาะ พาไปดูอันที่มันสุกแดด กล่องเร็วไปไหมนี่สุกแดดด้วย <laughs> สุกแดดสุกแดด โอ้ย เสียดายจังเลยเนาะ แดดมันร้อนเกินจ้ะ สวย ว้าย ว่า สุกแดด มันเหี่ยวเลยจ้ะดูใบมันนี่ ดูใบมันนี่ ดูอ่ะ ใบแห้งหมดแล้วดูอ่ะ ว้ายบางต้นแห้งหมดเลยอ่ะ ดูอ่ะเหลืองๆน่ะ มันร้อนมัน ฉันรดน้ำมัน รดไหวก็ ไม่ได้พ้นเนาะเพราะว่ามันร้อนโพดนะเนาะ ว้ายดูอันนี้รอย <laughs> ไอ้ถากขโมยดูนี่ ว้ายไอ้นั่นก็ไม่เห็นกันถากได้ไอ้เม็ดกลมๆไว้กันถากอะดูอะ เนาะ โอ้มันมีแต่สุกแดดพี่น้อง ว้ายเก็บไปเถอะเนาะ มันเป็นอันที่มันมีถากกินก็เอาไปทิ้ง ถังขยะปุ๋ยจ้ะ เก็บไปเถอะ โอ้บัง เมื่อวันก่อนที่เก็บไปโอลีกิน ยังไม่สุกเลยเก็บไปเถอะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวเมฆวันนี้เมื่อคืนฝนตกนิดนึงจ้ะ ตกมาไม่พอเปียกเนาะ ตกมาไม่พอเปียก ยังไม่ได้ไปเก็บในป่าใหญ่เลยจ้ะเพราะว่า เขายังไม่เปิด แต่ว่า ฉันว่าเขาเปิดอีกป่าหนึ่งที่อยู่อีกเมืองไกลไปหน่อยหนึ่งแต่เขาเจ้าของเดียวกันน่ะ แต่ว่า ลุงแกบอกว่าฉันเจ็บเอวอยู่แกเลยไม่พาไป <laughs> สุกเด็ด สุกเด็ดทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> เอาไปเถอะ สุกเด็ดก็เอา เสียดายมันเนาะ ทากนี่มันไม่กลัวเลยเนาะ ฉันจะโรยเยอะๆเลย โรยหลายๆเลย ฉันจะโรยเม็ดที่มันกันทากอะโรยหลายๆเลยเพราะว่า เหมือนกับว่ามันไม่กลัวเราต้องใส่เยอะๆไปเลยเนาะ มันสุกแดดด้วย <laughs> สีไม่สวยเลยเนาะ เอาไม่ไง ฉันเก็บหมดเลย <laughs> เอาไว้กินพรุ่งนี้สัก 2-3 ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บเอาลูก แบบนี้เนาะ พรุ่งนี้มาเก็บเอาลูกเหลืองๆนี่เนาะ ขอโทษจ้ะถ้ากล้องมันเร็วไปเนาะจ้ะเนาะ เสียดาย เสียดายก็เก็บ <laughs> สงสัยรอยนกมาขโมยกินมันเข้ามาได้ยังไงนกนี่มันเก่งเนาะ <laughs> นกมันเก่งเนาะ เดี๋ยวพาไปดู กูสเบอร์รี่จะว่าใหญ่หรือยัง ไม่พวกเนี้ยผึ้งมันต้องมาตอมแต่ว่า ผึ้งไม่มีเลยจ้ะสงสัย ไอ้นั่นมันมากิน ว่าฟันนี่จักเป็นไรเรียกชื่อสัตว์ไม่ค่อยจะถูกสัตว์ที่บินบินอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้แมงภู่เนาะนี่เขาเรียกแมงภู่ ตัวอะไรนะตัวโตตัวโตเนาะตัวโตน่ะมากินมันน่ะ มาเอาผึ้งไม่รู้ว่ากินหรือเปล่ามันมาเอาผึ้งไปเนาะจ้ะเนาะ คราวนี้เลยผึ้งไม่ค่อยมีนี่ดอกสุดท้ายจ้ะนี่ยังไม่บาน นี่ดอกนี่เพิ่งบานเมื่อคืนนี่เนาะนี่สองดอกนี่เนาะ หมดแล้วจ้ะที่นี่ ดูดอกดาวเรือง นี่ ฉันคิดว่า จะไม่รอดจ้ะเพราะว่ามันหนาวเนาะคืนมีอยู่คืนหนึ่งหนาวเนาะ คิดว่าไม่รอดรอดนะนี่ <laughs> นี่สามสีเลยจ้ะนี่นี่สีหนึ่งนี่สีหนึ่งเนาะ นี่สีหนึ่ง รอดจ้ะมันเป็นแดงๆตอนปลูกตอนแรกเนาะเพราะว่าหนาว8 องศาเนาะ ต้นมะกี้ฉันเด็ดให้เพื่อนเลยกำลังรัดเนาะ <laughs> มะกี้ ปะ พาดูสวนนิดนึงจ้ะเก็บสตรอเบอรี่ก็ดูสวนเนาะ โอ้ผึ้งน้อยไม่มีจริงๆจ้ะมีแต่ผู้ใหญ่แมงผู้ใหญ่เนาะ สงสัยจะลูกใหญ่ปีที่แล้วลูกน้อยเนาะฉันอยากได้ลูกน้อยที่นี่ดูในลูกมันก็ลูกน้อยอะไร แตงก็เก็บไปไม่มีใครกินจะเลยเอาไว้คาต้นไว้ก่อนสามลูกใหญ่ เนาะ เก็บไปลูกหนึ่งยังไม่มีใครกินเลย ว่า โอเคจ้ะพี่น้อง เก็บสตรอเบอรี่พาชมสวนนิด ดกอยู่จ้ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะร่วงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนมากจ้ะเมื่อวานก่อนฝนตกไม่แรงจ้ะ ตกค่อยๆหนึ่ง เนาะ ไม่พอเลยเนี่ยฉันก็รดน้ำอยู่แต่ว่าก็ไม่รดบ่อยเนาะ ดกจนดูว่าดกจนกิ่งหัก <laughs> ดกจนกิ่ง มันย่อยลงอ่ะเนาะดกมากด้วย ลูกซุกมันจะสีนี่ เนี่ย เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ลูกน้อยมากเลยจ้ะ ดูว่าดกดกเนาะ ดกมากจ้ะแต่มันอยู่ใต้ใบเนาะต้องยกนี่ขึ้นน้ำตำมันมีหนามจ้ะ กูสเบอรี่ โอ้โหแมงผู้ตอด <laughs> กวมตอด ดอกไม้ฉัน ซ่อนอยู่แห้งๆด้วยดิน กำลังจะสุกจ้ะ ต้นนี่ เคอแรนเนาะ นกมาขโมยละจ้ะ นกมันกินตั้งแต่ยังไม่สุกเนาะ นี่ไก่จะสุกละ ต้องมองใต้ต้นมันเนาะนี่ต้นน้อยดกเหมือนกันจากกูสเบอรี่ต้นเคอแรนใบมันเยอะเกินเนาะ ดอกไม้ก็ยังสวยอยู่เนาะ วันนี้อากาศดีอยู่จ้ะ สายๆคงจะร้อนเนาะ เดี๋ยวจะ ดูแมงผู้เว้ยเว้ย เดี๋ยวฉันจะตัดต่อคลิปจากเมื่อวานให้จ้ะ เก็บสตอเบอรี่เนาะ สวนหน้าบ้านจ้ะ ดอกไม้บานแล้วเนาะดอก ปิดประตูก่อน ดอกบัวตันจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูดอกต้นใหญ่ก่อน โอ้ดอกมะลิบานแล้วแต่ว่ายังไม่หลายเนาะ นี่ เขาเรียกดอกเจสมินจ้ะแต่ว่า มันไม่ใช่เจสมินไทยเนาะจ้ะเนาะไม่ใช่มะลิไทยจ้ะแต่มันหอมมันมะลิจ้ะ หอมมากจ้ะ หอมหอม ต้นนี้บ้านก่อนเพื่อน จะ ร่วงแล้วเนาะ จะร่วงโรยแล้ว ลุงตัดไปไอ้ สุสาน ลุงแกรดน้ำยาทุกวันแกไม่ให้มาเดินเนาะ <laughs> แต่ว่าเดินถ่ายรูปแค่นานๆดอกไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะ แต่ก่อนฉันนี่ถ่ายทุกวันมันหอมเนาะมันก็ออกมาหอมมา ดูมันน่ะแต่ว่า ลุงทำ ไอ้ ยานี่ให้เปียกเนาะรดน้ำมันฉันก็เลย ไม่ได้ออกมา นานๆฉันจะออกมาดูเนาะ เนี่ย อันนี้ฉันย้ายมาจากต้นเมื่อกี้นี่จ้ะต้นนี้ มันเป็นดอกก่อนเพื่อน สีขาวมันจะหอมกว่าเพื่อนจะหอมมันน้ำหอมเลยเนาะ ปีนี้สีขาวบานพร้อมกันดีจังเลยเนาะ ปกติมันจะค่อยๆบานออก ทีละนิดทีละนิดเนาะ โอ้เสียงในเมืองเปิดเพลงแล้ววันนี้มีงานจ้ะในเมืองเริ่มวันนี้ถึงวัน อาทิตย์ ต้นนี้ก็เป็นดอกหลังเขาเนาะเขาก็ร่วงกินหมดแล้วเนาะ หอมมากเลยจ้ะเปิดประตูบ้านมาหอมหอมแบบ หอมจริงๆ ดูต้นนี้ สวยเนาะ ต้นนี้น่ะ แมงชอบมากที่สุดต้นนี้แมลงตัวใหญ่ๆก็ชอบจ้ะเข้าไปมุดอยู่ในนี่เนาะเดี๋ยวสายๆมันก็มากันจ้ะ <laughs> โอ้นี่ รดน้ำให้เริ่มสวยแล้วข้าวก่อนฉันไม่ได้รดมันเลยคิดว่าน้ำพอเนาะ ร่วงแล้ว นี่ฟังนี่ไม่มีแดดด้วย ไม่มีแดดเลยออกช้าหน่อย เนาะ โอ้ยดกจริงๆ <laughs> นะ สามกอตรงนี้เนาะ โอ้ยดูแย่งกันดูนี่ มาแย่งกันด้วย โอ้มีสองสีนี่อีกสีหนึ่ง นี่ ฉันชอบเก็บเม็ดมันมาโรยจากเวลาเห็นน่ะงอกไปงอกฉันก็โรยไว้เนาะ โอ้สวยสวย แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้มันจะสวยประจำแต่ไปอยู่ที่อื่นมันไม่สวยฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ต้องไปเที่ยวในเมืองได้นี่เนาะเสียงเปิดเพลงแล้วเนาะ <laughs> ต้นนี้ก็ย้ายไปหลังบ้านแล้วแต่ว่ามันเหลืออยู่สองต้นแต่แล้วมันมาแตกออกอีกแหละเนาะ เครื่องบินขึ้นเสียงเครื่องบินขึ้น <laughs> อันนี้ก็ ว่าจะขุดไป ไว้หลังบ้านแต่ว่า มันแรงหลายเลยไม่กล้าขุดจ้ะนี่ก็มีหลายสีเหมือนกันเห็นไหม อันนี้สีเข้มมากเลยเนาะ คนละสีกันจ้ะนี่คนละสีกันเนี่ย ดอกหอมฉันนี่ก็ฉันไม่ได้เห็นดอกดอกเดี๋ยวฉันก็ไปเที่ยวแล้วเนาะ <laughs> นี่ โอเคจ้ะพี่น้อง พาชมดอกไม้หน้าบ้านกับ สวนหลังบ้านนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้กินได้จ้ะอันนี้เนี่ย รสชาติกลิ่นมันเหมือนกระเทียมฉันไม่เคยกินจ้ะแต่ว่ากลิ่นมันเหมือนกระเทียมเนาะ เนี่ย เห็นไหม ใบมันจะเหมือน หอมป่ามากเลยจ้ะเพื่อนไม่เห็นบอกเอ้าเธอเอาหอมป่ามาปลูกแล้วบอกไม่ใช่คนดอกมันอะ ดอกมันอะคนละแบบกันก็หอมป่าเนาะหอมป่าดอกมันจะเป็นน้อยๆแล้วแข็งๆอันนี้มันดอกมันจะสวยมันก็เหมือนดอกอันนี้แหละนี่แต่ว่า ดอกมันจะน้อยเนาะเราแมลงจะชอบผึ้งจะชอบมากกว่าดอกใหญ่เนี่ย โอ้เครื่องบินมันขึ้นทุก1 นาทีหรือไงเนี่ย หรือว่า2 นาที นี่เอาทิ้งไปแล้วต้นหนึ่ง <laughs> ลุงเอาต้นไอ้นี่ออกเนี่ย ต้นไอ้ forget me not เนี่ยมันท่วมมันก็เลยไม่ออกดอก เนาะตาย ดู ปีนี้ดอกไม่ดกเลยเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาชมคลิปนะจ้ะชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า มีสีเขียวกับสีแดง สีแดง